วันหลังก็จูงไปเดินเองนะ วันหลังก็ไปเดินเองนะ จูงเองเดินเองนะ
เจ้าของคลิป
อุ้ยไม่ไหว
หมุนก่อน
สงสารอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
แล้ว อุ้ย
อย่ากระโจนใส่ นั่งลง
อุ้ยดูหน้าดิ ไม่อยากกินเหรอ เดี๋ยว
เฉยๆนั่งดีๆ
ขอมือหน่อย
อุ้ย
ให้แรง
แรงมาก
แรง แรงให้อย่างไวอุ้ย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 นั่งลงนั่งลง
เคี้ยวบ้างลูก
ช็อกเหรอ
เอิญบอกนั่งลง
นั่งลงก่อน
นั่งลงให้เรียบร้อย
นั่งหนูนั่งลงก่อนหนูนั่งลงก่อน
นั่งลงนั่งลง นั่งลง
ไม่นั่งแล้วเว้ยนั่งไม่
นั่งลงก่อน
นั่งลงนั่งลง
ติด นั่งไม่ติดแล้ว
รู้เรื่อง
ไม่เอา
เอ้ยไม่เอา
ไม่รู้
รู้
ไม่เอามะม่วงด้วย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวพี่เอิญป้อนเนี่ยพี่เอิญป้อน
เดี๋ยวใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้อนไม่ทันใจอะพี่เอิญอะ
อ่ะแท็กหน่อยแท็กอย่าให้แรง
ตาไหลอะชอบเลย นั่งลง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวฝากตังค์
เดี๋ยว
ฝากตังค์พี่เอิญไว้ฝากตังค์พี่เอิญไว้
แต่ป๋าไม่ได้กินหรอกเนอะ
ฝากตังค์พี่เอิญซื้อไว้
กินดีๆ กิน
ซื้อให้เอส
ค่อยๆกิน
ดีๆค่อยๆกิน
กินด้วย กึ่มกินไหม
กินเฮ็ดก็กินเฮ็ดก็ชอบ
อ่าคนละสามถ้วย
โอ้โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็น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 
เย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ให้มันเถอะให้มันเถอะโอ้กินช้าๆหน่อย
ก็กลืนไปเลยไม่เคี้ยวเลยเนื้อ
ขอมือขอมือ
อ่ะขอมือขอมือหน่อยให้แรงเดี๋ยว
ให้อย่างรุนแรง อืมกินไวมาก
ก็มวย
ใจดีแล้วร้องไห้เหรอ
เห็นด้วยแล้วน้ำตาของบ้า
อ๋อมันเห็นแล้วแบบตาเป็นประกายเลย
ดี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 พื้นเลอะ
ไม่
เดี๋ยวกินเข้าไป เอาสเปรย์ฉีดกันลูก
ให้ใครไม่ให้ ให้มุ้ย
ของมุ้ยนะ ของมุ้ย
เดี๋ยวพี่ซื้อให้นะ เอาโอรู้แล้วรู้แล้ว
ซื้อสามตัวเลยนะ ซื้อให้ยายด้วย
เออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ซื้อให้
ซื้อให้ให้ยายแก่สองคนสองตัวกินด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยกมือไหว้ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ เออเดี๋ยวพี่ซื้อให้ เออเดี๋ยวพี่ซื้อให้
ไม่งั้นพี่เอิญขายขนม
ชอบมากดูเด็ก
พี่เอิญขายขนมพี่เอิญไม่ได้ใช้ตังค์เลย
เดี๋ยวพี่ซื้อให้ โอเคไหม ไหนมองหน้านี้มองมองหน้าทางนี้ทางนี้ เออ เนี่ยได้มาห้าร้อยเอากี่อัน
เออซื้อให้ยายกินด้วยนะ
ช่วยเท่าไหร่ไม่รู้
สามสิบห้าบาท
เอ้ยอย่าพูดดิ
สามถ้วยร้อยเหรอ
อ่ะเข้าไปเข้าไปหนูเข้าไป ขอเงินนี่ไปขอเงิน
มันไม่มาเลยมันไปหา
อ๋อ
มันหาแต่เอิ
แต่เอิญ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ญรู้ไหม หาแต่เอิญ
ปาซื้อขันให้ดีกว่า
เออ
เออสอนไม่ชอบ
ไปนั่ง
ไม่ต้องเปิด
ขันน่ะ
เอาพัดลมให้
ไม่ต้องเปิด
มัน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มันอยากกินอีกเลย
ต้องกินไปสี่ชิ้น
เราต้องเจออะไรกันเนี่ยเนี่ย
อุ้ยนั่งลง
อุ้ยจู
นั่งลงมะม่วงนี่
เอาไปปอกเองมุ้ย
นั่งลง
ขอมือขอมือดิขอมือดิขอมือขอมือ
ขอมือก่อนขอมือ
ดูไม่กล้าขอมือ
ขอมือ
ขอมือ
กูไม่กล้า
ยังไงจะให้แล้ว
ขอมือขอมือขอมือเร็ว
ขอมือ กลัวไม่กระโดดยับ
ไม่โดน
ขอ
คอ
ไม่โดนเนี่ยถือของกินไว้มือนึงแล้วก็ขอมือไว้
มือ ขอมือ
ขอมือหน่อย ขอมือ
ใต้คางต้องใต้คาง
ขอมือก่อน
มันจะตบแรงๆเลย
ขอมือเร็ว ขอมือเร็วดิเอา
เมื่อยแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยจูตบหัวแรง
ขอมือขอมือเร็ว ขอมือดิ
มันมึนเลย
จูมันท้องไปเลย
เอาเอาเอาโรคจิตปะเนี่ย
เออ
ชอบความรุนแรงเหรอ
เออมุ้ยมานี่ดิมุ้ย
ดูดิขำหน้าแดง
มานี่ดิไปมองด้วย
ป๊าป๊าไม่กินได้ไหม
พอแล้วพอแล้ว
ตูดมันไหล
ดูไหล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 
จะไหล
บอกลูกนี้เมื่อเช้ากินไปแล้วครึ่งลูก
มันบอกอร่อยมาก
มองบนมองบน
อร่อยมาก
ใช่ไหม
เออบอกเออ
ใช่ไหมลุกขึ้นลุกขึ้น
เอิญสอนพี่กึมบ้างดิพี่กึมไม่รู้เรื่อง
นั่งลง
พี่กึมโอ้ยอย่าว่าคนสวย
ไฮไฟ
กึมไม่รู้อะไรไม่รู้อะไร
ใช่ไหมมุ้ยมุ้ยเดี๋ยวไปซื้อให้นะ สัญญา สัญญาไหม
เนี่ย
มุ้ยมาสัญญาไหม
เรียกไปด้วย
โอ้สัญญาสัญญาสัญญาโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ซื้อให้เดี๋ยวพี่ซื้อให้มุ้ยไม่ได้กินรสอื่นเพราะว่ามันหมดเนาะเออไปเลี้ยงตัวเอง
ร้านไม่น่าเหรอร้าน
ออกจากบ้านแล้วก็เลี้ยงตัวเองเลยไป
เออ ร้านใหญ่ๆน่ะ
เออร้านอื่นก็ไม่มีขายโอ๊ยอะไรให้หนู
นั่งลง
มะม่วงอ่ะ
ไอ้นี่เอิญจ้องกินอยู่เนี่ย
หมาตะกะ หมาตะกะหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยว่ะ มันเด็กไงมันก็เลยชอบพวกขนมพวกอะไรอย่างเงี้ย
นี่แกไหนตัวโลอ๋อมันก็ตอนนั้นแม่เขากินไปแล้วไงแล้วไม่กินไง โอเค โอเคไอ้ป้าไม่ได้กินหรอกนะเนอะเออ ไปไปได้ละ ขึ้นบ้านได้ละ
นี่ให้ไปซื้อก็ได้เอิญเอิญก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน เอิญออกทุกวัน
เออ ใช่
ไม่เอ็นออกเดินออกเดี๋ยวพรุ่งนี้เอ็นออกมาซื้อให้
มึงไปกับกูพรุ่งนี้กูไปกับมึงเลย กูขับรถให้ไม่เป็นไร
มุ้ย
เล็งคนละร้อยแบ่งกัน
มุยว่าไงเออมันกะเอาคนละร้อย
เงิน เงินร้อยหนึ่งสำคัญมากอันนี้
โอเคไหม ไปนอนได้แล้วไม่มี
ไม่ไปเว้ย
ไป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 เร็ว
ไปนอนได้แล้วแม่ดูดิ แม่ดูดิ
รอ
ไปไปนอนได้แล้ว
พ่อจะกดหลังเรียกพ่อมันอะ
พ่อจะมาก็มัน
หมดไป
หอมกลิ่นเงินฮะ
จูดูดิ
มานี่มา
จู bye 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 bye
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่
bye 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 มุ้ย
อ่ะ